สวัสดีค่ะ แนะนำหนังสือดีกับพี่บรรณน่ารักนะคะ กับห้องสมุดประชาชนอำเภอสะเดาค่ะ วันนี้วันศุกร์เจอกันอีกแล้วนะคะ พร้อมกับหนังสือดีๆ ที่อยากจะแนะนำกันค่ะ ในยุคนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะ ชอบคิดฟุ้งซ่าน คิดนู่นคิดนี่ มีเรื่องให้คิดเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่จะทำยังไงให้เราไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านไม่ต้องคิดมาก วันนี้แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ฝึกให้ไม่คิดนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนหนังสือธรรมะค่ะ แต่ว่าเป็นพระชาวญี่ปุ่นที่เป็นคนแต่งนะคะ พระริวโนสุเกะโคอิเกะค่ะ ส่วนผู้แปลก็คือนิชากรอุปพงศ์นะคะ เป็นหนังสือขายดีที่ถูกตีพิมพ์นะคะ ไปทั่วโลก อย่างในญี่ปุ่นนี่กว่า 300,000 เล่มสำหรับยอดขายค่ะ ในบ้านเราเนี่ยตีพิมพ์ไปแล้วมากกว่า 17 ครั้งด้วยกันนะคะ เป็นหนังสือที่อยากจะแนะนำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราคิดมากคิดฟุ้งซ่านบางทีเราก็อยากจะขจัดความคิดนั้นไปซะให้หมดนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงได้บ้าง ลองไปติดตามจากหนังสือเล่มนี้ดูนะคะ รับรองว่าคุณจะได้เทคนิคดีๆเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ หนังสือเรื่องฝึกให้ไม่คิดนะคะ เป็นหนังสือดีที่อยากจะแนะนำให้ลองอ่านดู อ่านแล้วก็ปฏิบัติตามไปด้วยนะคะ หยุดพักสมองเติมพลังชีวิตด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ให้ใจฟุ้งซ่านค่ะ นี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอสะเดาของเราก็มีให้บริการด้วยเหมือนกันนะคะ เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่น ออกกำลังกาย แต่สิ่งที่ตามมาคือความคิดความกังวลในเรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่นอยากจะวิ่งออกกำลังกายนะ แต่ความคิดที่ตามมาก็คือ รองเท้ายังไม่พร้อมเลย ต้องหาซื้อก่อน เสื้อกางเกงก็เก่าแล้ว ต้องหาซื้อเสื้อผ้าใหม่อีก แล้วถ้ามันร้อนมากๆ เราจะวิ่งไหวไหมเนี่ย แล้วถ้าหากว่าเราวิ่งสัก5กิโล เราจะทำได้หรือเปล่า หรือเราต้องเดินเดินวิ่งวิ่งนะ ความคิดแบบนี้จะวนเวียนไปในท้ายที่สุด ก็นอนเปิดแอร์อยู่บ้านค่ะ เหมือนเดิมไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ นี่เป็นความคิดฟุ้งซ่านที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องเจอค่ะ ลองอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือฝึกให้ไม่คิดแปลมาจากหนังสือญี่ปุ่นนะคะ เขียนโดยพระริวโนสุเกะโคอิเกะเป็นพระสายสมาธิค่ะ เป็นการเขียนหนังสือที่บอกเรื่องของการฝึกสมาธิให้เราไม่ฟุ้งซ่านนะคะ ซึ่งจะเน้นให้จิตใจอยู่กับปัจจุบัน ทั้งการกระทำและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นจริงกับประสาทสัมผัสทั้ง5ตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็ร่างกายค่ะ เพราะเมื่อเรารับรู้ได้ชัดเจน ความคิดต่างๆที่เราคิดปรุงแต่งขึ้นมา ก็จะถูกหยุดและเราสามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้ เพราะการจดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากประสาทสัมผัสนะคะ จะทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงตรงหน้า หลีกหนีการจมอยู่กับความคิดในอดีต และไม่พุ่งความคิดไปยังอนาคต การทำอย่างนี้นอกจากจะทำให้เราไม่ทุกข์ไปกับความคิดฟุ้งซ่านแล้ว ยังช่วยทำให้เราจัดระบบสมองได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย เวลาที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะฝึกตามไปด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากนะคะ ลิ้นหรือว่าร่างกายนะคะ เมื่อฝึกไปแล้วเราจะค้นพบว่าเราจะสามารถทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะ เลิกคิดฟุ้งซ่านได้ อย่างน้อยๆ ก็ชั่วขณะที่เราได้ทดลอง หรือเราได้ฝึกปฏิบัติตามนี่แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ หาหนังสือดีๆอ่านแบบนี้ได้นะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอสะเดาค่ะ เรามีบริการนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ 10 น.จนถึง 16 น.ค่ะ ในส่วนของบริเวณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินด้วย เป็นมุมอ่านหนังสือ outdoor นะคะ นั่งสบายๆ รับลมเย็นๆนะคะ รวมไปถึงบรรยากาศของต้นไม้ใบหญ้านะคะ รอบๆห้องสมุดประชาชนอำเภอสะเดา จะทำให้คุณผ่อนคลายค่ะ กับการอ่านหนังสือดีๆสักเล่มนะคะ แวะมาได้นะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ